สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ จุงกะสวัสดีแมวบองปะโอนโกนเจ้าเสระเสรงใหญ่ขเมกรุบกรุบเขนียด้วยละกันครับ เจอกันอีกแล้วครับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสนวนในนะครับ อยู่ร้านพี่ปรีชานะครับผมฮัลโหลสวัสดีครับผม ทีมงานว้าวทำอะไรครับ <laughs> โอ้นะฮะได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ทำงานก่อนเนาะ นะครับผม
กำลัง รื้อครับ
กำลังรื้อ ขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็ FC ของพี่ปรีชาด้วยนะครับ สินค้ามือสองวันนี้ก็ได้มาประมาณครึ่งหก ครึ่งสี่ล้อเล็กนะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างก็ อาจจะแจ้งราคาบางส่วนที่เริ่มรื้อออกได้แล้วเด้อพี่น้อง ฝั่งนู้นดอกลำโพงกำลังดูอยู่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูครับผม กับบองโอนขมาดปีเนี่ยนี่เธอโอ้ยเตออนงืบออนงืบเนอะแต่เตรเฮ้ยนี่โอ้โอ้นี่ FC จำปาทองเด้อนี่ <laughs> อ้าวจำปาทองมึงจะนับเลย <laughs> นี่นะครับผมเป็นตู้เสียงกลาง 15 นิ้วนะครับผมใส่แหลม 88 ขอบเหล็กสเปคคอนอย่างดี นะครับ แล้วก็ดอกลำโพงก็จะมีทางด้าน MS ครับผม นะ MS นี่ 2 ดอกนี่ผ่านสงครามโลกมาแล้วครับผม ส่วนคาเนะ ตัวนี้น่าจะเป็น K22 นะครับผมมีทั้งหมด 4 ดอกเดี๋ยวแจ้งราคาครับผม ให้พี่ปรีชาถอดดอกให้ดูสักตู้หนึ่งก่อนครับ แหลม 88 ครับวันนี้มีเข้ามาหลายตัวเลยนะครับ วันนี้มีของมือหนึ่งมาหลอกขายมือสองด้วยนะครับ4ดอกตัวนี้เป็นแหลมมือหนึ่งนะครับผม ซื้อไปตอนเช้าขายตอนเย็นเลยครับนะฮะแล้วก็จะเป็นแหลมก็จะส่วนมากจะเป็นของอะไรนี่ วันนี้ของ MS Nanova P Audio นะครับแล้วก็ในส่วนของ NPE โอ้แหลมตรงนี้นี่มีเกือบทุกตระกูลยี่ห้อเลยครับผม <laughs> นะ แล้วก็จะมีในส่วนของมิกเซอร์ครับวันนี้อย่างสวยงามเลยครับผมห่อใบตองไว้ให้เรียบร้อยนะฮะนี่ครับผมตัวนี้เป็น Pro Eurotech
อ้าวนี่มีแหลมอีกสองตัวอยู่ในกล่อง
UQ16 FX ครับผม เจ๋วเลยครับ โอ้วันนี้มีชัว UR 24D ด้วยครับผมนะฮะตัวนี้ของแท้รับประกันแน่นอนครับผม ใช่ไหม
จักเหรอ
เอาก็เจ้าของเดิมเขาว่ามาอย่างนั้น
เอาแท้ก็แท้
<laughs> แอมก็มีเข้ามาทั้งหมด 3 แท่นครับผมโอ้4แท่นโอ้นี่รุ่นพระเจ้าเฮาครับผมนะฮะตัวนี้ <laughs> นะ เก่าแต่เก่าครับรุ่นนี้ของแท้ต้องมีไม้ 10 มิลเปะด้านบนครับผมนี่ครับผม <laughs> อายุต้องเรียกว่าคุณปู่แล้วมั้งนี่แอมตัวนี้เนาะฮะพี่ปรีชา น่าจะเป็นแอมรุ่นคุณปู่แล้วมั้งเนาะนี่ โอ้นะครับผม AC Tech บ่อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนี่ครับผมโอ้อย่างเท่เลยครับผม volume อันนี้มีแอมรุ่นพระเจ้าเฮามาแท่นหนึ่งนะครับผมนะฮะ <laughs> พูดคุยสนุกสนานกันไป อันนี้ก็จะเป็น pre ครับผมวันนี้มี pre คาราโอเกะด้วยนะครับผมโอ้ครอสเคิร์ดอะไรไม่มีเลยเนาะวันนี้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเข้ามาเลยนี่นะครับเสียงกลาง15นิ้ว นะฮะแบบนี้ก็มีนะครับผมเดี๋ยว
มีคนถามหาเสียงกลาง15 นิ้วนะมาแล้วเด้อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถามหาเยอะมากเลย
อ่ะเรื่องราคาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับผมวันนี้เราเดินชมกันก่อน ตัวนี้เป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับผมทำไมสวยงามจังเลย
ไปถาม มือหนึ่งครับมือหนึ่งครับ
มือหนึ่ง
ครับผม
12นิ้ว 1 คูณ
ครับเหลือพวงเดียวเหลือพวงเดียว
1หรือพวงเดียว
ครับกำลังมาอีก3 พวงครับ
อ่ะขอราคาเลยครับผมพวงนี้ขายเท่าไหร่ครับ
มือหนึ่ง 6,500รวมส่งทั่วไทย 6,000รับเอง
เท่าไหร่ 6,500 บาทรวมจัดส่งถึงหน้าบ้านเลย
ครับทุกจังหวัดทุกจังหวัด
แต่ถ้าว่า 6,000 รับเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงาน12นิ้ว 1คูณ
ครับดูด้านข้างได้เลยครับ
1แหลมสามารถใส่ได้ทั้ง8คูณ ตอง 8แล้วก็ 8 คูณ 8ชุดแขวนก็จะเป็นรุ่นเปะด้านข้างแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
8 คูณ 8 9 คูณ9
อันนี้เป็น CNC ไหมพี่หรือว่าตัดมือนี่
CN มือครับ
CN มือเนาะ นะด้านหลังมี แบรนด์ของเจ้าของค่ายแปะให้เรียบร้อยครับผมชุดแขวน3จุดเด้อพี่น้อง 6,500 บาทตัวนี้เป็นตู้มือหนึ่งนะครับผม
ครับ
พร้อมจัดส่งถ้ารับเอง 6,500 ครับ
แล้วก็มีเนี่ยที่แพ็ครอไปบ้างแล้วครับ
อ๋อแพ็คโรนี่คืออะไรครับพี่
พร้อมดังจัดส่งลูกค้าครับ
อ๋ออันนี้ก็ลูกค้า
ยังไม่ได้ไปส่งครับพรุ่งนี้ก่อน
จัดการแล้วครับผมมาเดี๋ยวไปดูตู้ BV ครับผมตัวนี้เป็น BV
สวยจริงอาจารย์น้อยสวย
ฝาบน นะ
สวยมากเลย
ตู้นี้เป็นตู้ BV ฝาบนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
นี่ถอดครั้งแรกเลยนะ
ดอก โอ้เดิมๆเลยบ่
ครับเดิมครับ
อ๋ออันนี้ก็คือตู้มือหนึ่งที่ลูกค้าสั่งไปเลยนะ
แมนครับแมนครับ
โอ้เจ๋วเลยครับผม
สวยครับสวยเนี่ยมาดูสวย
มาดูดอกครับพี่น้องว่าจะมีดอกเป็นรุ่นไหนให้พี่น้องได้เอาไป
ไม้
เสริมทับกันนะครับช่วงนี้โอ้ดอกตุมตามครับผมตัวนี้
ครับตูมตามทั้งหมดเลยครับ
เป็นรุ่น 1,800 วัตต์นะครับตัวนี้ที่6โอห์มนะครับผมเอ๊ะใช่ไหมใช่เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้เป็นดอก6 โอห์มครับ
ตัวนี้เป็นดอก6โอห์มนะครับเป็น18นิ้ว
ครับ
โครงโหลนะครับผม
โอ้แรงมากเลยลองเสียง
แล้วก็ BV ก็จะเป็นตู้ใหม่นะครับผมไม้แท้แน่นอนครับผม
นี่ดูตัวนี้
ขอบเหล็ก สเปคคอนให้เรียบร้อยไหมราคาดอกครับผมเดิมๆแบบนี้ดอกละ
เดี๋ยวขอแกะอีกดอกหนึ่งก่อน
อ่ะขอแกะก่อนนะฮะคิดไปด้วยเนาะ
ครับครับคิดไปด้วยเพราะว่าเพิ่งมาถึง
<laughs> นะครับผม
ยังไม่ถึง5 นาทีเลย
มีเหล็กด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเหล็ก ABS นะครับในส่วนของ
ครับครับ
NPE ตัวนี้
ใช่
กี่เหล็กกี่ U เนาะนี่พี่น้องนะครับผมว่า10นะ
เหล็กไม่แน่ใจกี่อยู่เนาะ
ไม่10ก็12นะครับผมเดี๋ยวเช็คให้
โอ้ตุ้มตามเหมือนกันทั้งหมด
นะส่วนตัวนี้
เช็ค
6U ครับ
รอก็ได้
ตัวนี้ 6U ครับพี่น้องนะฮะสวยงามเลยครับผมมาพร้อมยังครับเรื่องราคาโอ้สวัสดีครับผมเท่าแก่ใหญ่วันนี้มีรองเท้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับไม่ใหญ่แล้วใหญ่แต่พุง
<laughs> มาที่ UR 24D ครับผมตัวนี้นะฮะ
ครับนี่ตัวใหม่
ลูกไม้สวยๆเลยครับผมเปิดราคาที่เท่าไหร่ครับเท่าแก่
ตัวนี้2,800ครับผม
2,800 บาทรับเองนะครับมิกเซอร์ตัวนี้
ครับผม มิกเซอร์ตัวนี้
เหมือนได้มือหนึ่งเลยครับผม
อันนี้ผมซีลไว้เองเด้อเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ครับ
นี่ครับผม very good เลยครับผม
ครับซีลเพราะว่ากลัวฝุ่นมันเข้า
เป็นรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น Pro Eurotech QU 16 FX
ครับ เอฟเฟกต์ออกปกติครับผม
นะครับผม ตัวนี้มีเหล็กมีอะไรมาให้พี่หรือ
ไม่มีครับมีแต่โฟมครอบด้านข้างมามีโฟมอยู่ข้างใน
อ๋อ โลนๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
4,000ถ้วนครับผม
4,000ถ้วน 4,000ถ้วนนี่รับเองหรือส่งครับ
จ้า รับเองก่อนรับเองก่อนครับ
ส่งได้ไหม
ส่งได้ครับส่งได้
ราคาที่เท่าไหร่อาจารย์
บวกค่าส่ง250ครับผม
250 บาทก็จะเป็น
จ้าจ้า
4,250 รวมจัดส่งถึงหน้าบ้านรับประกันทุกปุ่มทุกช่องดังออกหมดครับผม
จ้าจ้า ครับ ใช่ สวยอยู่เลยครับ
โอ้นะฮะ
สวยสวย
แจ๋วครับ
แดดร้อนเนาะวันนี้แดดร้อน
โอ้วันนี้สุดยอดเลยครับผม
แดดร้อนมากเลยครับ
ต้องเก็บค่าครีมแล้วครับวันนี้เอามาอยู่แล้วครับ
ครับผมนี่ก็เหล็กนี้ยังอยู่นะเอามาให้ดู
เหล็กตัวนี้ไม่มีแตกนะครับ ด้านบนนี่เช็คให้เรียบร้อยครับผมไม่มีแตกครับผมสภาพสวย
มีฝาครบหมดครับ ครับตัวนี้เปิดที่2,900ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
2,900 บาท 10กี่ยูนี่2
ครับ
4 6
เรื่องยูไม่แน่ใจแต่วัดให้ได้นะ
ผมว่าน่าจะ10นะ อ่ะวัดดีกว่าเนาะพี่น้องเราอยู่ไกลๆจะได้สบายใจหน่อย
วัด นี่
ตัวนี้
สูง18 นิ้วครับ
สูง 18 นิ้วครับผม นับเป็นยูเท่าไหร่ก็ไม่รู้
18 นั่นแหละครับ
แล้วก็ลึกอาจารย์ลึกด้วยลึกด้วย
ลึกเหรอลึกเหรอ
ลึกไม่รวมฝา
ไม่รวมฝาก็16ครับ
ลึก 16 นะครับ
ครับผม
17 นั่นแหละเออเขาเรียก 17 2,900 บาทครับ
16 นี่ ครับ ตัวนี้เข้าใหม่
ตัวนี้สวยครับผม
เข้าใหม่สวยมากเลยตัวนี้
ตัวนี้ลึก 17 เหมือนกันครับผมนะตัวนี้น่าจะ6 U 6 U เลยพี่
ใช่ใช่ ครับตัวนี้ก็สูง
11 นิ้ว
เท่าไหร่11 นิ้วครับผม
ครับผมก็น่าจะ
11นิ้ว
6U
ครับผม
นะครับ ไม่ 6 ก็ 8 นะอ่ะ
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
2,000ถ้วนครับ2,000
2,000ถ้วนตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้ครับ
สวยครับสวยมากตัวนี้
โอ้ไม่แตกครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่มีแตกครับผม มาที่แอมครับผมตัวนี้เป็น
อันนี้ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรครับ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ PSS ครับผม
ครับนั่นแหละพาร์ทเพิร์ดอะไรครับผม
<laughs> อ่านไม่ออกนะครับผมภาษาอังกฤษเกรด0มาที่ power ครับผมตัวนี้แจ้งกำลังวัตต์ให้พี่น้องฟังหน่อย
ตัวนี้ ไม่ทราบกำลังวัตต์นะครับเพราะว่าเป็นแอมประกอบ
นี่ โอ้ครับผม
ครับ ก็เนี่ยไบโพล่าตามนี้แหละ
นี่ครับผม
ใช่ครับ
ตามนี้เลย
ใช่ครับผม
18 น่าจะข้างละ2ไหวอยู่นะ ดูหม้อแปลงว่ะ
ไว้ หม้อยังใหญ่เลยนะ
อู้หม้อแปลงเหมือนประดิษฐ์เจริญซาวเลยนี่
ใช่ครับหม้อแปลงสูง5 นิ้วครับผม
อู้แจ๋วครับผม
5 นิ้วครึ่ง
นี่ครับหน้าตา
ครับ ไฟตรงนะครับไฟตรง
ตัวนี้สนิมมีไหมโดยรวมนิดหน่อยครับโอ้น้อยมากครับพี่น้อง
นิดหน่อยครับครับฝุ่นยังเยอะอยู่
นะ
ครับเดี๋ยวเป่าฝุ่นให้
มา ราคาหน่อยครับผมตัวนี้
ตัวนี้7,000ถ้วนครับ
7,000ถ้วนรับเอง
ใช่ครับ
พร้อมจัดส่งบวกเท่าไหร่พี่
บวก250ทั่วไทยครับ
250 7,250 รวมส่งไปเลยครับพี่น้อง
อู้คุ้มเลยนะยาวด้วย
อู้หนักครับพี่น้อง
อู้หนักครับหนัก
18ข้างละ2ผมว่าไหวอะนะครับผมแบบนี้เรียก
ไหว
bridge อะไรพี่คลาสอะไร
ไม่ bridge AB ธรรมดาบอร์ด
อ๋อ class AB ธรรมดา
ได้ 3 ชั้น
บอร์ดได้3ชั้น
จ้ะ
นี่นะครับใครจะเอาไปต่อยอดเพิ่มได้อีกเนาะ
จ้ะ ใครจะเอาไปต่อยอดไปเพิ่มอะไรก็เพิ่มไปครับผม
จัดไป ตัวนี้
ตัวนี้ไมโครเทคสวยจริงๆครับ
สภาพสวยมาก ตัวนี้
ครับแต่มีตำหนิด้วยตัวนี้
ตำหนิคืออะไรพี่
Channel ที่
3
3 A B C C ครับผม
4 เป็นไรครับผม
ติดโปรเทคครับ
อ๋อ ติดโปรเทค
ครับนอกนั้นดังปกติ
นอกนั้นโอ้ ดังปกติ
ใช่ครับ
ใครเอาไปแก้ไขได้นะครับ
มีใครรู้จักที่ซ่อมอะไรก็ว่ากันไป
ก็คือ หรือว่าส่งบริษัทก็ได้ครับพี่น้อง
ดู โดยรวมก่อนสวยมากเครื่องสวยมากเลย
ตัวนี้เอ็มเดิมๆนะครับ ตัวนี้
เดิมครับเดิมครับ
นะฮะแต่ว่าแกะแล้ว ต้องบอกงี้เพราะว่า
ใช่ครับเปิดฝาแล้ว
แกะให้ช่างดูแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ว่าช่างบอกว่า
ใช่
ยังซ่อมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแอมรุ่นใหม่เนาะ
จ้ะจ้ะก็เขาไม่มีเวลาด้วยหรือมั้งอะไรครับ
นะครับผม เขาไม่มีเวลาด้วยเลยเอาเป็นว่าใครเอาไปต่อยอดได้
คือผมใช่ผมก็ต้องขายตามสภาพไปก่อน คือมันมีปัญหาแค่
Channel C
มันเป็นสีแดงอ่ะขึ้น protect มันขึ้น protect สีแดง
อ๋อเนี่ยครับติด protect ตรงนี้
ครับ channel เดียว แต่เครื่องสวยมากเลย เครื่อง
เดิมๆเลย
เดิมๆเลยครับ เครื่องเดิมๆเลย
ราคาพี่
ตัวนี้ก็เปิดที่11,000ครับ
11,000 บาทรับเองนะครับผม
ครับเป็น ตัว MT 1500D นะครับ
นี่เป็นรุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้รับเองเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะจ้ะ
นะครับผม
จ้ะ
มาตัว
แล้วก็มีตัวนี้เดี๋ยว
โอ้นะฮะเอานี้ให้ดูไส้ในครับผม
โอ้ตัวนี้ดูไส้ผมเปิดให้ดูไส้ในถ้าแอมประกอบผมจะเปิดให้ดูไส้ในนะครับ เพราะว่า
นะครับ
สเปคมันไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้าเป็นแอมบริษัทก็ทุกคนรู้กันหมดแล้ว
อันนี้เรียกคลาสอะไรพี่
class AB ครับผม
คลาส AB
ครับผม
เหมาะสำหรับขับอะไรแบบนี้อะแท่นนี้นี่ท่าน
ขับกลางแหลมครับผม
กลางแหลม
ครับถ้าโครงปั๊มก็ข้างละสอง
ข้างละ2
ไว้3 นิ้วเรานะฟังในบ้านหรืองานเล็กๆน้อยๆ
18 นิ้วนะ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับผม
ก็ขับตู้เทอร์โบพวกเนี้ยได้อยู่ครับผม
ขับกลางนี่ใสๆโอ้ข้างละ 4ละมั้งนี่
ใส่ ได้ครับได้ครับได้ครับได้
เนาะ ครับผมราคาที่
คาปลาย6 โลก
โอ้นะครับนี่
ตัวนี้7,300 บาทครับผม
7,300 รวมรับเอง
รับเองก่อนครับอันนี้เครื่อ
นะรวมจัดส่งก็ 7,550 บาท
งใช่เครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย
นะครับ
มีวัดโวลต์ด้วย
มาที่รุ่นคุณปู่ครับผม
ใช่รุ่นคุณปู่
ใบอันนี้เรียก
เข้า
MOSFET นะครับผม
ครับผม MOSFET เข้าเมื่อกี้เอง
โอ้โหนะฮะ
ครับผม MOSFET
แรงเด้อนี่
เผื่อลูกค้าถามหาว่า MOSFET เบอร์อะไรก็นี่ครับ K134
เบอร์ K1 K134
จ้ะ K134 ก็เห็นอยู่แค่นี้ K134
แบบนี้เรียก
โอ้หม้อใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้เริ่มเทิมเลยครับผม
หม้อใหญ่มากเลย หม้อ6 นิ้วนะครับผมเกือบ7นะครับ6 6ครึ่ง
เวรคูดเลยครับผม
โอ้ใหญ่มากเลยหนักด้วย
นี่ครับใช้งานได้ปกติด้วยนะนี่
ปกติไม่ฮัมไม่จีแม้แต่นิดเดียวเลยใช่ครับ
ไอ้ยะ นะ
ผมยังงงเลยว่าโอ้ทำไม
เอ็มน่าจะเป็นรุ่นคุณปู่นะครับผม
ใช่ครับ ไม่มีฮัมแม้แต่นิดเดียวเลย
<laughs> เก่านะแต่ก็คือ
ครับผม
สภาพนี่ใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับ
18ขั้นละ2พี่ว่าไหวไหมผ่านตาพี่
โอ้โหสบาย
เรือๆเลย
เรือเลย
โอ้นะครับราคาสบายๆหน่อย
สบายเลยตัวนี้ ราคาก็5,500ครับผม
5,500 บาท
จ้ะ
รวมจัดส่งขอค่าส่ง250เหมือนเดิม
แมนครับ
โอ้ยนะ
ใครเร็วใครได้เด้อแท่นี้
18ข้างละ2ราคา 5,750 บาทครับพี่น้องใครเร็วใครได้เด้อ
ครับ ครับผม
มาที่ปรีคาราโอเกะครับผม
ฟรีคาราโอเกะครับ
3D
พันเดียวพันเดียว
1,000 บาทตัวนี้แยกซับไหม
ครับพันเดียว ไม่
ไปดูเอาเองแล้วกัน <laughs>
มีแยก sub ตัวนี้ธรรมดา
นะครับผมนี่เป็นของ K-Power นะครับ
ใช่ครับ
1,000 บาท
แล้วก็มีแอมฟังในบ้านพอทริโอ
ตัวนี้ก็มีเป็นทั้ง M ทั้งไมค์ทั้งปรีทั้งอะไรอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ร้องเพลงร้องอะไรได้
อ่ะ
ก็เปิดฟังในบ้าน
15ข้างละดอกได้อยู่มั้ง
โอ้เหลือเหลือครับ
ครับผม
ครับครับ ก็ขายอยู่ที่1,300 บาท
1,300 บาท รับเองรวมจัดส่ง200ส่งได้อยู่นะนี่เล็กๆขนาดนี้
จ้ะจ้ะ ครับใครเร็วใครได้เด้อแอมตัวนี้ครับผม
ตัวนี้1,500รวมส่งเนาะ
ใช่ใช่1,500รวมส่งถูกต้องถูกต้อง
1,500 รวมส่ง
แล้วก็ตู้เสียงกลางครับเข้าวันนี้15
มาที่ตู้เสียงกลางครับผม
นิ้วเด้อเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด
ครับผมวัดหน่อยวัดหน่อยลึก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 
ลึกลึกเหรอ
ลึกนี่วัดตัวล่างนะพี่เนาะเกาะจากเหล็กนะ
เออ อ๋อเออ
นี่อย่างนี้แหละ
ลึกลึก ลึก45ครับ
45 เซนนะครับพี่น้องนี่นะ
ครับโอ้มีมือยกนี้ด้วย
โอ้มือยกเหล็กนะครับผม
มือยกเหล็กด้วย
ขอบเหล็กด้วยนะนี่
ขอบเหล็กทั้งหมดเลยครับ
นะก็คือเขาเข้าขอบเหล็กก่อน
ใช่ข้างหลังเป็นสเปคคอนด้วยนะเป็นแบบนี้ด้วยเป็นเพจ
แต่ถ้าว่า เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากให้มันสวยจริงๆอ่ะเนี่ยหาเหล็กขนาดนี้แล้วเสริมตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันจะเหมือนไอ้ตู้ที่เราเห็นเพราะว่าถ้าเราปล่อยโล่งเนี้ยอาจจะดูไม่ดีเพราะว่าเราเสริมเหล็กในส่วนเนี้ย
ใช่ เหมือนใช่ใช่ อืม
มันจะสวยเลยนะชุดแขวนก็เจาะเอาครับผม
ใช่ครับใช่ ใช่เขา
อันนี้มีชุดแขวนมาไหมพี่
มีแต่ว่าตัดออกหมดแล้ว
อ๋อนะครับผม
อันนี้ยกลงจากรถแห่
โอเค ไม้ตาภูเขานะครับพี่น้องนี่
ตู้ไม่ ใช่ครับตู้ไม่ช้ำเลย
นะครับ ตู้สวยครับขอบเหล็กสเปคคอนมือจับเหล็กให้เรียบร้อย
สวยสวยตู้สวย ครับ นี่ใส่แหลมตองแปดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตามที่เห็นมีหน้ากากผ้าให้ด้วย
ตัว8x8ก็ใส่ได้
ใส่ได้บ่
ใส่ได้นี่ก็เราทาบบนนี้เลยเพราะว่าโดกเขาวางไว้ลึกอยู่ครับผม
อ๋อครับครับ ครับครับ อ๋อจ้ะจ้ะโดยรวม
อ่ะเปิดราคาครับผม
มี6ใบเนาะ 2 4 6ก็ขาย
ครับ
ใบละ750ครับผม
750 บาทรวมจัดส่งนะครับเอ้ยรับเองรับเอง
ครับ คุ้มนะคุ้มรับเองรับเองคุ้มนะเพราะมีขอบเหล็ก
จัดส่งนี้เท่าไหร่พี่แบบนี้ ขอค่าส่งไป
ค่าส่งทั่วไทยส่วนมากก็ประมาณ200ลงนะครับผม
เนี่ย
200ลง
อ่ะให้ดูตะแกรงให้พี่น้องดูตะแกรงหน่อยนี่เป็นเหล็กนะครับผม
เหล็ก
นี่นะครับผม
เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่
โอ
ครับปึ๊บนี่แล้วก็ไปพ่น
้นี่ครับผม แจ๋วนะนี่
แจ๋วครับ
750 บาทรับเองนะครับมีทั้งหมด6ใบใครเร็วใครได้ 15 นิ้ว
ครับ 6 ใบ ครับ ครับ
1x1 ครับผม
1คูณ 1ครับผม
อ่ะได้ราคาหรือยังในส่วนของตู้ลำโพง
โอ้นี่ข้างล่างเหลือนี่
ไหนโอ้นี่คืออะไรครับผม
อันนี้ Sonic Maximizer ไง
อ๋อ
SR 822
เพิ่งเข้าใหม่ป่ะนี่
ใช่ใช่ใช่ ขาย 1,400 บาท
1,400 บาท
จ้าจ้าขาย 1,400
รวมจัดส่ง 1,500ไหวไหม
ไหวครับไหว
1,500รวมส่งสบายครับผม
แล้วก็มี EQ นี่โอ้ยังนิ่มอยู่เลยเนี่ย
โอ้ ยะ
อย่าเนี่ย
อ่ะขายตามสภาพแล้วกันเนาะ
ครับขายตัวนี้ขาย 1,300ครับผม
1,300 บาท
ยี่ห้อของอะไรเนี่ยผมแน่ใจว่าจะอยู่ตามพวกแอมกีตาร์นะ
ครับผม
นั่นแหละนี่
1,400 รวมส่งรับเอง
ครับ
1,300
จ้า
เนาะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
อ่ะไปที่ทีเด็ดตู้ลำโพงครับผม
โอ้นี่ข้างหลังไง
ไหนอ๋อโอ้นะฮะนี่ครับผมมีทางด้านข้าวโพดไม่ใช่โอ้นะฮะไปหาแต่ของกิน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้าวโพดนะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะขอรายละเอียดตัวนี้หน่อยว่ามันยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะเล่าอยากฟัง
แหลมตองแปด
ซื้อ
ยี่ห้อนี้เลย
มาเมื่อตอนไหน
ซื้อมาเมื่อวานขายวันเนี้ย
อ๋อ
ครับผม
คือเอาจริงๆอ่ะจะซื้อมาจัดชุดให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่สะดวก
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยต้องขายเอาทุนคืนไหมไม่น่าจะได้ทุนคืนนะ
ใช่ มี รอยบัตรกีแล้ว
นะครับก็เตรียมที่จะจัดชุดให้ลูกค้าแต่ว่าลูกค้ายังไม่พร้อม
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยอ่ะโอเคครับผมขายคืน
มี6 ดอกอันนี้ยังไม่แกะจากกล่อง
ยี่ห้อนี้นะครับผม
ครับยี่ห้อนี้ยังไม่แกะจากกล่อง
นี่นะครับผม อ่ะเปิดราคาเลยพี่
ครับขาย350
350ต่ออันนะครับมีทั้งหมด6อัน
ครับ ตัวนี้380
ตัวนี้380ยังไม่ปักกรี
ยังไม่บัตรกี
ตัวนี้350
ครับบัตรกีเมื่อเช้าถอดเมื่อเย็นเลย
ค่าจัดส่งขอ50 บาทไหวไหม
สูสีนะ ก็
6 70ไปเนาะ
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้พอได้
อ่ะขอค่าส่ง 70 บาทรับเอง350 นะครับผม
จ้ะจ้ะ จ้ะแล้วพวกนี้ก็เพิ่งแยกชิ้นเมื่อกี้
อันนี้ขายยังไงตามยี่ห้อไหม P Audio
ไหน PA เหรอ
นี่ PA
ใช่ อันนี้400
PA
นี่ไว้เดิมด้วย
400นี่ครับผม PA มีกี่ตัวแล้วบัดนี้อ่ะช่วยกันหงายดูแล้ว
400 ครับ
นี่อีกตัวหนึ่ง
มีสองตัวแค่นั้นแหละ มีสองตัว ครับ
400เนาะ
ครับ PA นี่ขาย400พวกนี้จะเป็น
ครับผม
NPE คละกับนาโนวา
อันนี้ราคา
350
350 บาท
จ้ะ 350 บาท 350แมนครับ
รับเอง นะครับ ค่าจัดส่งขอ 70 บาท เนาะ470 รวมส่ง อันนี้ก็350 ก็จะเป็น
จ้ะ จ้ะ
420รวมส่ง
แล้วก็มาดูนี่คันนี้โครงหล่อ KA 22
K22 ครับที่หากันอยู่โอ้นิดนึงครับผม
อ้าวทำไมหายไปไหนอ่ะเอานี่ เอานี่เลยอ่ะดูตัวนี้หน่อย
อันนี้หายหนักกว่าเดิม <laughs> ไม่เป็นไร
อ้าวหายหมดเลย หายไปไหนหมดอ่ะนี่ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่รุ่นนี้รุ่นนี้
โอ้อันนี้ครบถ้วนอันนี้สวยสวยสวยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
นะครับผม นี่นะฮะ
15 KA 22
เดิมนะครับตัวนี้
ครับเดิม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 
สวยอยู่ครับผม นี่ใช้งานได้ปกติครับเปิดราคาที่
ครับครับครับ มีสี่ดอกเด้อโอ้ตัวนี้สวย
ครับผม นี่อันนี้สวยมากเลยครับผม
โค้งหล่อ ครับ
พี่เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับผม
อันนี้1,100รวมส่งไปเลย
ไอ้ยะ1,000รวมส่งเลยนะ
1,000รวมส่งเลย
รับเองก็900สิ
ได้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 รับเองก็
อ๋อรับเอง 900เนาะ
จ้ะ
แล้วก็
1,100 MS
MS ตัวนี้ผ่านสงครามโลกแล้ว เบียดไหมกดหน่อยพี่
ผ่านหมอมาแล้ว
อ่ะกดให้กดให้กดดูหน่อยโอ้ไม่เบียด
เดี๋ยวกดให้ดู ไม่เบียดด้วยโคตรโชคดีเลย
เข้ารอด <laughs> อีกดวงหนึ่ง
ครับไม่
โอ้รอด
โอ้ไม่เบียดครับ
<laughs> เอารอดครับผม
รุ่น
โอ้700 วัตต์ครับผมโอ้รุ่นนี้แรง
700 บาทครับผม ผ่านมือหมอมาแล้วนะครับขาย
<laughs> นะครับผมสวยไหมสไปเดอร์สวยไหม
อู้สวยดีเนี่ยตึงๆเลยสวยๆ
โอ้ด้านในยังเจ๋วอยู่ครับพี่น้อง
ครับถ่ายสไปเดอร์เด้ออย่าถ่ายหน้าผม
อ่ะมาขายตามส้มนี่แหละ
ขาย500ดอกละ 500รับเองครับ
500รับเอง พร้อมจัดส่ง600เนาะ
ไม่ไหวหรอก
ค่าส่ง
ค่ากล่องค่าอะไรหนักดิดอกตัวนี้มันหนักอู้
ต่อดอกต่อดอกนะ
ตูดมันหนักมันใหญ่
โอ้150ไปจ้ะเนาะ
ได้150ได้
150พร้อมส่ง
ค่ากล่องก็
650รวมส่ง
150 บาทแล้ว
เออถ้างั้นก็ดอกละ650 รวมส่ง
60 บาทแล้ว ครับนี่มี network อยู่4ตัวโอ้ 5ตัว
network นะครับผม
ลืมถอดหรือเปล่าตู้เสียงกลางมันมี6เลย network นี่มี1มี2มี3
อันนี้เป็น network ของอะไรกักแหลมบ่
มาจากตู้กลาง
อ๋อ
ที่ชำแหละจากดอกเมื่อกี้
กลางสองดอกไอ้กลางสองทาง
เขาเขียนว่า input 1แล้วก็2ทาง1 คูณ 1 1คูณ 1 ตัวละ200
สอง 1 คูณ 1อ่ะราคาแบ่งปันกันไป ตัวละ200รับเอง
ครับข้าวโพดไม่ขายนะเอาไว้กิน
<laughs> นะฮะค่าจัดส่ง50 บาทครับพี่น้องนะฮะ 250ต่ออันรวมส่งเลยครับผม
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ส่งได้
ไปที่ตู้ครับผมลำดับสุดท้ายอ่ะให้คิดก่อนบวกอะไรก่อนไอ้ยะเหล็กใครนี่
ตู้ คิดนานแล้ว
เหล็กของใคร
แหลกลูกค้าลืม
เอ้ย
ขายของลูกค้าไม่ได้
เกือบเสร็จ
ขายของลูกค้าไม่ได้
ไปที่ตู้ก่อนเลยครับผม BV เปิดบน้
ตู นี่ตู้ BV ที่เปิดฝาบนเนี่ยกำลังถอดอยู่เนี่ยมีทั้งหมด8ใบ
มี แล้วก็มีเปิดหลัง
มีฝาหลังแบบนี้เอ้า
โอ้ยไม่ต้องยกไม่ต้องยก
มีฝาหลังแบบนี้นี่ ฝาหลังเนี่ยใหม่ๆเลยอะไรเนี่ย SPE อะไรเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยอันนี้มี2ใบ
อ๋อนะ อ่ะ เนี่ย อ่ะ ขายยังไงตู้หรือว่า
ขายราคาเท่ากันฝาบนกับฝาหลังก็ขายเท่ากัน
ครับผม เปิดราคาที่
ใบละ1,900
1,900 บาทนะครับผม
ครับตู้มือเดียวครับผม
อันนี้คือลูกค้าสั่งออกมาแล้วก็ประกอบดอกนะครับผม
ใช่ครับน่ะถอดครั้งแรกเลยนะเห็นไหมสวยไหม
นี่ครับผม
น็อตตรงเดะหมด
หลายท่านบอกว่าไม้แท้หรือเปล่านี่ครับผมตราเขากระโดงเอ้ยไม่ใช่
ตราภูเขา
<laughs> ตราภูเขาเกรด A นะครับตัวนี้
นู่นตราภูเขาสวยสวย
นี่นะครับผมภูเขาเกรด
สวย
A นะครับผม
ครับผม
ดอกลำโพง
ดอกก็จะตามนี้นะครับจะเป็นตูมตามทั้งหมดเลยครับ
นี่ใครมาก่อนก็จะได้ตัวที่แบ
ครับ ใครมาก่อนได้ก่อน
บนี้บ้านผมเรียกละลืบเลยฝั่งนู้นก็อาจจะมีเจรนิดหนึ่ง
ใช่ โอ้ยสนิมธรรมดาครับพวกนี้ธรรมดา
ไม่เป็นผลครับผมเปิดไปเดี๋ยวหลุดเอง
ครับ ไม่ใช่หรอกเนี่ยเช็ดออกเลยเช็ดออกเช็ดออก
<laughs> เอาไม่ใช่เปิดมันจะหลุดอ่ะ
เดี๋ยววัดขนาดตู้ให้ลูกค้าดูก่อนมา
ตู้ราคา 1,900 บาทครับพี่น้องลึก 80 ครับ
80 80นะครับสูง
ครับผม
สูง80ครับพอดีเป๊ะครับกว้างเด้อหน้ากว้างน่าจะ56 แล้วทำมาสูตรนี้56ครับผม
ครับ ครับ นะ อ๋ออ้วนนี่สูต
56 สูตรทั่วไปเลยที่หา
รทั่วไปเข้าใครก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
1,900 บาทนะวันนี้หลายท่านบอกทำไมขายเร็วจังเลยบอกตรงๆครับผม
ครับผม
ร้อนครับผมร้อนมากเลยตอนนี้
ครับร้อน ร้อนจริงๆครับ
<laughs> นะขายเหมือนขโมยแล้วครับตอนนี้
ช่างน้อยให้ลูกค้าดูข้างหน้าหน่อยว่าตะแกรงเป็นแบบไหนตัวนี้ไม่มีโลโก้นะครับ
ดูด้านหน้าก่อนครับผมของแท้ไหม <laughs> อันนี้เป็นแบรนด์ทั่วไปนะครับผม
ต้องไปติดโลโก้เอาเองเด้อใครมีชื่อเครื่องเสียงอะไรก็ใส่เอา
แต่งานสวยนะ
งานสวยครับ
เดี๋ยวผมดูให้ นะเดี๋ยว
ไม้ผ่าครึ่งนะครับไม้กากบาทผ่าครึ่งนะครับ
นี่ครับผมนี่ครับก็คือเขาเจาะดิเขาเจาะไอ้แผ่นใหญ่ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่เข้าไปโอ้งานเนียนเดียอาจารย์
ครับครับต่อไม้ได้สวยมากครับ
แล้วก็ถามว่าถ้าผุไหมสังเกตตรงไหนสังเกตตรงที่รับน้ำครับไม่มีเปิดนะครับผม
ตู้สวยจริงจ้ะน้อยตู้สวยมากเลยเนี่ยดูแค่แผ่นไม้อัดก็รู้แล้วนะ
เจียวเลยครับผม นี่ครับ
ท่านผู้ชมนะดูเอาเด้อครับเด้อ
สวยครับ
สวยแล้ว
1,900 บาทมีทั้งหมด
10 ดอก10 ตู้10 ตู้
10 ตู้นะครับผม
ส่วนดอกก็จะเป็นของอันนี้ทั้งหมดเลยตุ้มตามตุ้ม
ตูมตาม นะฮะตูมตาม
โอ้ย
1,600 บาท
ลืมแจ้งราคาเนาะ
ยังไม่ได้เจงเลยโอ้ยตัวนี้
ตู้
1,800 บาทพูดผิด
1,800 บาท
อ่ะดอกลำโพง
ดอกละ 2,700 บาทครับ
2,700 บาทนะครับดอกมือเดียวเลยนะครับผมตัวนี้เป็นดอกมือเดียวนะครับผมที่ซื้อมา
ครับผมตู้ใบละ 1,900 ครับผม ครับผม ครับผม
ตู้ก็ดอกละ 1,900 ตู้ละ 1,900 เนาะ
ตู้ละ1,900ครับ
ดอก 2,000 เท่าไหร่บ้างเมื่อกี้ลืมแล้ว
2,700 บาทครับ
2,700 บาท
ราคารับเองก่อนนะครับผมค่าจัดส่งค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้ค่าจัดส่งก็คือบริษัทที่ส่งประจำอ่ะมันเจ๊งครับพี่น้องก็เลยตอนนี้
ใช่ครับ ไม่จะพูดคำว่าเจ๊งกันเรื่องกิจการฟังดูเพราะกว่า
อ๋อ อย่านะไม่ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคเรียกว่าเขาเลิกกิจการ
ใช่ครับใช่
<laughs> ตัวนี้พวงละ 6,500 รวมส่งครับผมรับเอง 6,000 ด้วยพี่น้อง นะชื่นชอบตัวไหนเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยดอกไปหมดยังครับวันนี้ด้านหลัง
มีเหลืออยู่บ้างนะครับ
ตัวไหนเหลือครับผม
เหลือกิฟต์ อันนี้ลืมอันนี้นี่
อ๋อ อันละกี่บาทครับผมอะไรเนี่ย
อันละ200พร้อมปากเลย
อันละ 200ใช้งานได้ไหมนั่นน่ะ
ดังครับ
<laughs> อยู่ตัวเอาไปขายกระเทียมครับผมพี่น้องนี่
อันละ200
เฮ้ดะมอนิเตอร์บานเนอร์นี่
ใช่เป็นของอันละ200
อันละ200 บาทนะครับตัวนี้น่าจะเป็น34นะ
ครับครับ
34แหละ โอ้อันละ200พร้อมปากพี่น้องมึง
2125เหลือ4 ดอกนะครับ
2125เหลือ4ดอก
จ้าเหลือ4 ดอกครับโอ้ลืมมิกเซอร์จานน้อย
นะครับ อ๋อเดี๋ยวตัวนี้เท่าไหร่นะ21
มิกเซอร์
นิ้ว
ครับ21 นิ้ว
ดอกละ
4,700 บาทเหลือ4ดอกนะครับแล้วก็จะมี650
4,700 บาท
Challenger
ครับ
เดิม1ซ่อม1นะครับคู่นี้
ครับ
4,500
4,500บาท
ครับผม
มา โอ้ คลิปนี้ยาวนะครับผมเกือบจะ
ครับ
20 นาทีแล้วพี่น้อง
ลืมมิกเซอร์
โอ้มิกเซอร์ตัวนี้ยังอยู่นี่
ยังอยู่ลืม ตั้งแต่วันนั้นแหละลืมเอาออกมาเลยอ่ะช่วยยกผมหน่อย
อ๋อ ตัวนี้เอ็กเตอร์ครับผม ตัวที่ให้ชมมานั้นครับผมสวยมากครับพี่น้อง
เอ็กเตอร์อ่ะยกไปข้างนอกเลย ยกไปข้างนอก ครับผมนี่แหละครับเราก็ใช้เจ้าของช่องให้คุ้มครับ
ครับผม มา อ่ะเดี๋ยว
อ่ะไปข้างนอก
ช่วงโหลดก็เดี๋ยวจะให้ชมนะไปวางตรงไหนอ่ะ
นี่วางบนตู้
จะไลฟ์สดด้วย ไม่มีที่วางหรอก
เอาไม่มีจะวางอ่ะวางบนนี้เลยอ่ะ
<laughs> เอออ่ะ 5,500ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ตัวนี้ 5,500นี่ครับ
เออ นะครับผม สวยมากครับผมตัวนี้ โอ้โรนแท้วันนี้กระเดาห้ามเงือบเลย
ร้อนครับ ครับครับ
อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ครับผมประมาณนี้ครับผม
ชอบชิ้นไหนโทรหาเลยครับผม ตอนนี้โทรศัพท์เคลียร์สายรอแล้วครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมทนร้อนด้วยกัน สวัสดีครับ